วันนี้นะคะ เอิญก็จะพาทุกคนไปแต่งชุดไทยไปเที่ยวบ้านเกิดท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองไปกันเลยค่ะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเส้นทางการเดินทางไปบ้านเกิดท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ช่วงที่เอิญไปเนี่ยก็เป็นช่วงเดือนเมษายน จะเห็นได้ว่าตามข้างทางเนี่ยดอกคูณเนี่ยบานสะพรั่งเลยนะคะ สีเหลืองอร่ามงามตาถ้าหากว่าใครมาทางนี้ ก็สามารถที่จะจอดแวะถ่ายรูป หรือว่าเซลฟี่กับดอกไม้ สีเหลืองๆแบบนี้ไปอัพลงโซเชียลได้เลยค่ะ เมื่อเดินทางมาประมาณ ห้าร้อย เมตรแล้วนะคะ ก็จะมีป้ายใหญ่ๆที่เขียนว่าบ้านเกิดท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ทุกคนก็เลี้ยวขวาเข้ามาอีกประมาณ หกร้อย เมตร ก็ถึงจุดหมายปลายทางค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงนะคะ เอิญก็จะมากราบไหว้สักการะบูชาพญาพิชัยดาบหักตรงบริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักค่ะ บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยคา ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งมีที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบหก ไร่เศษนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ภายในมีการจัดแสดงชีวประวัติพญาพิชัยดาบหัก และก็มรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นค่ะ และมีอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก และลานสวนกว้าง ที่ตกแต่งไปด้วยไม้ประดับที่มีความร่มรื่นสวยงาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพิชัยและอยู่ในความดูแลของที่ว่าการอำเภอพิชัยค่ะ การเปิดให้บริการนะคะ เปิดให้บริการทุกวันช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะคะ เป็นสถานที่ที่เชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก และเป็นสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วยนะคะ จากประวัติที่เอิญได้ทราบมาและก็จากที่เอิญได้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่ได้ดูแลบ้านเกิดท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ พบว่าปกติวันธรรมดาเนี่ยจะมีผู้คนมากราบไหว้แล้วก็ขอพร ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็ถ้าหากได้สมดั่งใจหรือมีการบนบานศาลกล่าว ก็จะมีการถวายไก่หรือว่ารูปปั้นไก่นั่นเอง เพราะว่าท่านพ่อนั้นชอบตีไก่นะคะ ซึ่งในประวัติของท่านเนี่ยก็พบว่าท่านเนี่ยมีไก่พาลีเป็นไก่ที่ตีเก่งและสามารถตีชนะไก่ที่ตัวใหญ่กว่าได้ จนมีความเชื่อว่าถ้ามีคนมาบนบานศาลกล่าวก็ จะสมหวังประสงค์สิ่งใดก็นิยมนำไก่มาถวาย
ไป
อืม
ก็บุญไปดีมาดีแล้วเนาะ
อืม
อืมไปแข่งกีฬาที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะไปมาแล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่จ้ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่ล่ะ
เก่งมากเลยเนาะ
อายุสิบสี่
อืมเก่งเนาะเยาวชน
อืม แต่ชอบไปอย่างนั้นเนาะ อืม
หลังจากนั้นนะคะ เอิญก็เดินทางมาตรงเรือนไม้ของท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะคะ ซึ่งทำจากไม้สักแท้ทั้งหลังนะคะ ภายในบ้านก็จะมีรูปปั้นของท่านพ่อนะคะ หรือว่ารูปปั้นของพระยาพิชัยดาบหักนั่นเอง เพื่อให้ผู้คนได้มา สักการะบูชาได้นะคะ แล้วก็มีห้องจำลองเรือนนอน เรือนครัว หอพัก หอนก แล้วก็รูปลำดับเมื่อขึ้นไปบริเวณเรือนไม้นะคะ ก็จะพบกับแม่บ้านหรือว่าพ่อบ้านนะคะ ที่รับหน้าที่ในการดูแลเรือนไม้เป็นประจำนะคะ เอิญก็ได้ขออนุญาตแม่บ้านในวันนั้นว่าช่วยเป็นไกด์ในการแนะนำสถานที่ หรือว่าบริเวณห้องต่างๆในเรือนไม้ให้หน่อย ก็ได้รับความกรุณาจากคุณแม่บ้านนะคะ เมื่อเดินเข้าไปทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเรือนห้องนอนของแม่นายนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นรูปของลำดับทายาทที่สืบทอดกันมาของท่านพญาพิชัยดาบหักนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงว่าคนรุ่นหลังจะได้ระลึกนึกถึงท่านที่ได้ปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ให้ลูกหลานอย่างเราจนถึงปัจจุบัน ก่อนหน้านี้คือเอิญไม่เคยได้เข้ามาในเรือนไม้เลยนะคะ เคยแต่ถ่ายรูปอยู่ข้างหน้าเรือนไม้ วันนี้เอิญเข้ามาแล้วก็เดินมาทางซ้ายมือ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นบริเวณเรือนนอนของแม่นายนะคะ ซึ่งพอเดินเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเย็นแล้วก็ขนลุกยังบอกไม่ถูกเลย
ที่เดช
เราอยู่กับ คุณแม่โสภีอิทธิเดช
ที่เดช
วันนี้จะเป็นไกด์แนะนำพา
นี่นี่ห้องแม่นายนะ ดูเลยค่ะนี่ห้องแม่นาย นี่คือห้องของแม่นายนี่นะนี่ห้องแม่นาย
ขออนุญาตเข้าไปได้ไหม
มีคน ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญไปอ่านดูประวัติที่รูป
แม่นายสวยมาก อันนี้ก็เป็นรูปที่เขาสันนิษฐานว่าเป็นรูปของแม่นายนะคะ
ใช่ที่เขาเหมือนเขานิมิตไปว่าเขาเห็นแบบนี้
อื ม
รูปร่างแบบนี้เขาก็เลยบอกให้วาดแบบนี้
สวยมากจริง
ใช่แล้วถ้าเราอยู่ในนี้ตรงไหนก็แล้วแต่เหมือนท่านจะมองเราตลอดเวลา
ๆใช่ใช่
หลังจากนั้นนะคะก็สามารถไปกราบสักการะบูชาท่านพ่อนะคะได้ที่
นี่คือห้อง นี่คือเรือนพญาพิชัย
เรือนห้องท่านพ่อ ซึ่งจะมีหุ่นไฟเบอร์กลาสของท่านพ่อพญาพิชัยอยู่ค่ะ
เรือนอะไรล่ะ นี่คือหุ่นไฟเบอร์ของท่านพ่อหนึ่งเดียวในประเทศไทย
หลังจากที่ Earn กราบไหว้สักการะบูชาเสร็จนะคะ Earn ก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุล แล้วก็ลองเสี่ยงทายเซียมซีค่ะ ถ้าหากว่าทุกคนมาตามแล้วก็สามารถที่จะเสี่ยงทำนายเซียมซีได้นะคะ เมื่อได้เลขแล้วก็สามารถอ่านคำทำนายได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เดินไปตรงบริเวณหอนกค่ะ ซึ่งเป็นคล้ายๆกับระเบียงนะคะ ไว้ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศต่างๆ ซึ่งวิวที่เราเห็นไปข้างหน้าก็คือเป็นอนุสาวรีย์ของท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนั่นเองค่ะ
เรือนพาลัย
ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนพาลัยนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับห้องพระนั่นเอง จุดนี้ที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะมีแผนภูมิแผนผังของเรือนไม้ค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเรือนครัวค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าห้องครัวหรือว่าการทำครัวในสมัยแต่ก่อนเป็นยังไงค่ะ
เริ่มแล้วเนี่ยเรือนนี้เขาจะเอาไว้จะเหลือแต่ตัวอาคารนี้กับอาคารนี้แล้วก็นู่น จะเหลือแต่ตัวอาคารแต่ว่าพื้นรอบนี้เขาจะทำใหม่หมด เขาเขาได้งบมาแล้วตอนนี้เขาก็ คือเริ่มแล้ว
จากที่คุณแม่ได้บอกนะคะ ก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้งบประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เพื่อที่จะสร้างและพัฒนาบ้านเกิดท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มากราบไหว้สักการะบูชาท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักได้ที่บ้านเกิดท่านพ่อพระยาพิชัยค่ะ